แม่เตรียมขายบ้านแตงโม เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่น่าติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว เกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ที่ตอนนี้ออกมาเป็นข่าวโด่งดังติดกระแสโซเชียลมานานแสนนาน เพราะว่าหลายๆคนต่างก็เฝ้ารอ ดูการคลี่คลายคดีของแตงโมนิดา ว่าจะจบลงอย่างไรและล่าสุดแอนนาก็ได้เผยว่าไปเอาเสื้อผ้าโมมาขายทัวร์ก็ลงอีก คนก็บอกว่าทำไมเอาเสื้อผ้าโมมาขาย ทำไมไปยุ่งเกี่ยวกับเสื้อผ้าคนจากไป คือตอนนี้บ้านโมมี2หลัง แล้วก็ได้โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณแม่เรียบร้อยแล้ว และคุณแม่เขากำลังจะคลีนบ้าน และเขาเองก็ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้า เขาก็ถามแอนนาว่าจะทำยังไงดี เอาไปทำอะไรได้บ้าง แอนนาก็เลยบอกว่าปกติแล้วโมชอบเอาเสื้อผ้าไปขาย แล้วเอาเงินไปทำบุญ สำหรับทรัพย์สินของแตงโมตอนนี้มีบ้านอยู่2คูหา มูลค่ารวมกว่า 8 ล้านบาท และรถยนต์ได้โอนเป็นชื่อแม่หมดแล้ว ซึ่งบ้านแม่จะทำตามคำแนะนำของแอนนาคือรีโนเวทก่อนแล้วค่อยขาย จะได้ราคาดีกว่า นอกจากนี้ก็ยังมีนาฬิกาอีก 100 เรือนของแตงโมนิดา และเสื้อผ้าที่ทยอยให้แอนนานำไปขาย ตอนนี้ได้เงินมาส่วนหนึ่ง 40,000 บาท โอนเข้าบัญชีแม่ แต่ตอนแรกแม่บอกว่าไม่เอา โดยทรัพย์สินทุกอย่างทั้งบ้านรถยนต์นาฬิกาและเสื้อผ้าของแตงโม จะให้แอนนาทยอยขายให้หมด เก็บไว้เพียงแค่รูปของแตงโมนิดา2รูป ที่แม่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก และจะนำไปติดที่คอนโดของแม่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เชื่อว่าไม่เคยตัดสินใจอะไรผิดพลาด เพราะคิดมาดีแล้วและรู้ว่าต้องพูดอะไรออกสื่อบ้าง